ถ้าจะพูดถึงคริปโตเคอเรนซีนะครับหรือว่าสกุลเงินดิจิทัลวันนี้อยากจะให้คุณผู้ชมได้ข้อมูลได้ความรู้กันไปเยอะๆนะครับก่อนที่จะเลือกไปลงทุนว่าเรากำลังพูดถึงเรื่องอะไรอยู่เรากำลังจะใช้เงินของเราไปลงทุนในด้านไหนอยู่นะครับให้มีความรู้ความเข้าใจกันก่อนที่จะเลือกตัดสินใจนะครับวันนี้จะไปสัมภาษณ์กับคุณคิมครับคุณคิมชัชวาลวัฒนโชตินะครับผู้เชี่ยวชาญด้านคริปโตเคอเรนซีของเมืองไทยเราซึ่งจะมาบอกนะครับว่าทิศทางที่มันปรับผันผวนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้มันเกิดอะไรขึ้นมานะครับคุณคิมอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับคุณคิมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณคิมครับมันผันผวนพอสมควรเลยทีเดียวจากจุดสูงสุดเมื่อประมาณสักเดือน2เดือนที่ผ่านมา 69,000 ตอนนี้ร่วงลงมาต่ำกว่าระดับ 50,000 อยู่ที่ 49,000 ปลายๆมันเกิดอะไรขึ้นครับกับคริปโตเคอเรนซีครับ
ครับก็ต้องพูดถึงตัวใหญ่ก่อนเลยนะครับพี่ใหญ่เราก็คือตัว Bitcoin นะครับหลังจากที่มีการหลุดแนวรับที่สำคัญนะครับก็ทำให้ราคาเนี่ยร่วงไปรุนแรงกว่า
ใช่ครับ
40,000 ต้นๆเลยนะครับแต่ปัจจัยก็มีหลายอย่างนะคือการจากการเทขายนะครับเพราะก่อนหน้าที่แบบ Bitcoin ร่วงเนี่ยครับมีจำนวน Bitcoin ประมาณ 45,000 Bitcoin นะครับเข้าสู่กระดานเทรดเนาะแล้วก็ทำการเทขายลงมานะครับประกอบกับมีข่าวเรื่องของการ
ครับ
Evergrande นะครับที่มีท่าทีนะครับว่าจะผิดนัดสัญญานะครับไม่สามารถชำระหนี้ได้เนี่ยหลายคนก็กังวลว่าเฮ้ย Evergrande เนี่ยการล้มครั้งนี้เนี่ยอาจจะกระทบต่อตลาดคริปโตหรือเปล่านะครับเพราะว่าบังเอิญครับมันมีตัว stablecoin ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Tether นะครับเป็นผู้ให้บริการ stablecoin เจ้าหนึ่งเนี่ยนะครับที่มีทรัพย์สินที่เป็นหลักประกันนะครับจำพวกหุ้นกู้ด้วยนะครับหลายคนก็จะไปอ้างว่าเอ้านี่ไงมันมีน่าจะมีหุ้นกู้ของ
ครับ
Evergrande ด้วยไงนะครับซึ่ง
อ๋อครับ
ในภายภาคหลังเนี่ยนะครับก็ทางตัว Tether เนี่ยนะครับ Tether เนี่ยก็มาออกมาบอกว่าเอ้ยไม่ได้มีความเสี่ยงตรงนี้นะไม่ได้เกี่ยวกันหรือว่าถือในตรงที่น้อยมากหรืออาจจะไม่ได้กระทบอะไรเลยเนี่ยนะครับแต่ว่าในมุมของผู้คนเนี่ยก็เริ่มกลัวแล้วก็เริ่มไม่ค่อยไว้ใจตัว stablecoin และเป็นทางเข้าของเงินอันใหญ่ด้วยเนี่ยแต่คนก็กังวลว่าถ้าวันนี้ stablecoin กระทบเนี่ยนะครับ Bitcoin หรือว่าคริปโตอาจจะกระทบด้วยนะครับแต่ถ้ามองเรื่องของโครงสร้างจริงๆเนี่ยเรื่องของข่าว Evergrande เองหรือแม้กระทั่งตัวโอมิครอนเองนะครับตัวไวรัสสายพันธุ์ใหม่เนี่ยนะครับไม่ได้กระทบอะไรต่อโครงสร้างเกี่ยวกับตัว Bitcoin เลยแต่นิดเดียวนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีประเด็นเรื่องของจีนที่แบนเหมืองตัว Bitcoin ในจีนเนี่ยอันนั้นยังกระทบมากกว่านะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยดูเหมือนจะไม่กระทบเลยแต่ว่าพอเกิดการเทขายมาหลายคนก็กลัวนะครับประกอบกับว่าหลายคนที่ใช้เลเวอเรจนะครับหรือใช้การกู้เงินเพื่อเข้ามาซื้อเนี่ยเป็นเงินร้อนเนี่ยนะครับก็ต้องถูกการบังคับขายทำให้ราคาเนี่ยดิ่งหนักเลยครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็ทำการดีดกลับมาแล้วนะแต่ก็ยังห่างจากจุดสูงสุดอยู่ดีครับผม
อืม ครับผมในตอนที่ถูกเทขายเนี่ยอยู่ประมาณสัก 46,000 เหรียญสหรัฐต่อ1บิตคอยน์ตอนนี้ก็อยู่ประมาณสัก 49,000 50,000 ยังไม่ถึงดีนะครับณตอนนี้ถ้าถามว่าผลกระทบจาก Evergrande ที่เป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์ในจีนเนี่ยมันกระทบกับคริปโตเคอเรนซีตอนนี้ถึงว่าจบหรือยังครับหรือว่าน่าจะยังมีผลกระทบตามมาอีกครับ
ส่วนตัวผมคิดว่าตลาดเนี่ยรับรู้ข่าวเรื่องเอเวอร์แกนไปแล้วนะครับแล้วก็มีแรงที่จะดีดกลับมานะครับแต่ก็ต้องดูว่าตอนนี้เนี่ยมันยังรับแรงขายหมดหรือยังเดี๋ยวจะกลับไปได้ในอนาคตอันใกล้เนาะส่วนตัวผมเป็นนักลงทุนสายพื้นฐานนะครับก็จะมองถึงเรื่องของพื้นฐานที่กำลังจะเข้ามาซะมากกว่าอาจจะมีเรื่องของ ETF นะครับ Bitcoin ETF ที่กำลังที่จะใกล้เข้ามาในเร็วๆนี้นะครับหรือการเข้ามาของสถาบันทางการเงินหรือแม้แต่กระทั่งอุตสาหกรรมพวก Metaverse ต่างๆนานาเนี่ยที่กำลังจะเติบโตมากขึ้นมีเรื่องรายใหญ่เช่น Adidas อะไรเข้ามาเนี่ยครับส่วนตัวผมคิดว่าคริปโตน่าจะได้รับผลที่ดีในภายภาคหน้าอาจจะเป็นกลางปีหน้าหรือต้นปีก็ได้ครับ
ครับผมอย่างนี้หมายความว่าคนไทยที่กำลังเล่นอยู่ตอนนี้กำลัง มองไปถึงอนาคตข้างหน้านะครับว่ามันกำลังร้อนแรงแล้วก็เดี๋ยวโลกนี้ก็จะมีการใช้ตัวคริปโตเคอเรนซีมากยิ่งขึ้นไม่รู้ว่าเป็นอย่างที่คุณเวนฟรายเขาได้รายงานไปเมื่อสักครู่นี้หรือเปล่านะครับกลต.เขาบอกว่ามีนักลงทุนรายย่อยเนี่ยเข้ามาเล่นในคริปโตเคอเรนซีเยอะมากขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับการที่นักลงทุนรายย่อยเข้ามาไม่แน่ใจคุณคิมพอสอบถามไปแล้วเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีมากน้อยแค่ไหนและมีอะไรบ้างที่เราในฐานะผู้เชี่ยวชาญเนี่ยอยากจะฝากไปถึงนักลงทุนรายย่อยบ้างครับ
ที่จริงก็จะเป็นห่วงเรื่องของการใช้เงินกู้นะครับหรือว่าเป็นเงินร้อนนะฮะปกติการลงทุนเนี่ยการเรื่องของการได้กำไรหรือการขาดทุนเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับหลายคนก็จะบอกว่าถ้าคุณขาดทุนในการลงทุนก็เป็นเหมือนการซื้อความรู้นะครับซื้อประสบการณ์นะครับอย่างเช่นถ้านักลงทุนหุ้นเนี่ยจะมีคำพูดที่บอกว่า
ครับ
ช่วง2ปีแรกเนี่ยนักลงทุนขอแค่ประคองตัวให้ได้ก่อนยืนให้ได้ในตลาดก่อนนะครับแล้วค่อยไปหากำไรในช่วงปีที่3นะครับแต่พอมาคริปโตเนี่ยนะครับมันค่อนข้างต่างจากตลาดหุ้นเยอะเหมือนกันเรื่องของความผันผวนเรื่องของการเติบโตนะครับทำให้นักลงทุนหลายๆคนเนี่ย ขาดทุนกันไปเยอะในช่วงที่ตลาดผันผวนเขาเรียกว่าการสลัดเม่าหรือว่าการแบบสะบัดรายย่อยให้ออกไปนะครับคนที่ใช้ leverage การกู้เงินมาเยอะกู้จากข้างนอกเองหรือกู้ในตลาดเองผ่านสัญญาพวกฟิวเจอร์ต่างๆเนี่ยนะครับพอมันลงแรงแบบนี้มันจะโดนบังคับขายกันเกลี้ยงเลยนะครับเดี๋ยวต้องตั้งคำถามว่าตอนนี้บิตคอยน์เนี่ยมา12ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันโตจากต่ำกว่า1ดอลลาร์ถึงตอนนี้6
ครับ
40,000 50,000หรือ60,000เนาะคำถามคือมันโตเป็นแสนเปอร์เซ็นต์แบบนี้เนี่ยทำไมหลายคนยังขาดทุนอยู่นะครับถ้าเราถือเฉยๆเนี่ยมันก็จะกำไรแล้วเนาะดังนั้นเนี่ยปัจจัยที่ทำให้ขาดทุนไม่ใช่เป็นเพราะบิตคอยน์หรือคริปโตอะไรแต่ว่าอยากให้มองถึงการ
อืม
management ครับหรือการจัดการเงินทุนของคุณนะครับแล้วก็จัดสรรกลยุทธ์ของตัวเองในการลงทุนอย่างไรได้บ้างนะครับเพราะว่าไม่ว่าลงทุนอะไรก็ตามอสังหาริมทรัพย์หุ้นหรือว่าบิตคอยน์เนี่ยมันก็มีคนทั้งกำไรและก็ขาดทุนเนาะแต่คำถามที่ดีกันนั้นคือเราเป็นนักลงทุนที่ดีหรือยังนะครับเราศึกษาหาความรู้และมีการจัดสรรพอร์ตในการจัดสรรความเสี่ยงเรื่องเงินทุนอย่างไรถ้าผมคิดว่าถ้าวันนี้เราได้จัดการตัวเองอย่างดีแล้วเนี่ยไม่ใช้เงินร้อนเข้ามาเนี่ยนะครับจะทำให้เราเนี่ยมีสติมากขึ้นแล้วก็ความเครียดน้อยลงนะครับแล้วก็อย่าโลภมากนะครับผมเห็นเพื่อนๆหลายคนที่ใน Facebook ในแฟนเพจก็ตามเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยต้องกู้เงินข้างนอกมันลงเลยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่อันตรายแล้วก็ไม่ควรทำอย่างยิ่งนะครับ
ครับ โอ้โหการใช้เงินร้อนเข้ามานี่เป็นประเด็นแรกเลยนะครับว่าถ้าเอาเงินร้อนเข้ามาเดี๋ยวเราต้องรีบร้อนในการขายไปอาจจะขายตอนที่ขาดทุนก็ยังต้องขายเลยนะครับดังนั้นถ้าใช้เงินเย็นเอาแนวทางในการแนะนำหน่อยครับผู้ลงทุนรายใหม่ ศึกษาข้อมูลศึกษายังไง ศึกษาอะไรดี แล้วเราควรจะรู้แค่ไหนถึงจะลงทุนดีครับคุณคิม
ที่จริงในคริปโตเคอเรนซีเนี่ยนะครับหรือว่าในตลาดอุตสาหกรรมโดยรวมเนี่ยมันมีหลายโซนนะครับ safe zone ก็มีเนาะที่มันปลอดภัยหน่อยก็มีอย่างเช่น
ครับ
เราพูดถึง stable coin อย่างเงี้ยครับที่มันแบบไม่มีความผันผวนนะครับแต่เป็น USDT USDC อย่างเงี้ยครับในตลาดเนี่ยนะครับจะมีการสิ่งเรียกว่าฝากเงินเนาะสามารถเอา USDC ไปฝากเงินในการเทรดต่างๆนานาได้ก็ได้ผลตอบแทนที่ ก็ดีประมาณหนึ่งพอสมควรนะครับซึ่งก็ผมว่าก็สำหรับผมนะก็มากกว่าในปัจจุบันอยู่ในโลกดั้งเดิมเยอะแล้วนะครับแต่ถ้าอยากต้องการรับความเสี่ยงได้มากขึ้นเนี่ยอาจจะไปลงทุนในพวกอย่างบิตคอยน์ที่เป็นเหรียญขนาดใหญ่หน่อยก็ได้นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยความผันผวนก็ยังน้อยกว่านะและมีความเข้มแข็งสังเกตดูว่าบิตคอยน์เองเนี่ยก็ถือว่าดิดกลับมาได้อย่างรวดเร็วนะครับเหรียญใหญ่เองกลับมาได้อย่างรวดเร็วนะครับหรือว่าถ้าใครแบบว่ารับความเสี่ยงได้มากหน่อยศึกษามากหน่อยอาจจะเป็นเหรียญที่แบบเป็นเหรียญที่เล็กขึ้นก็ได้นะครับแต่ว่าก็จะมีความเสี่ยงมากขึ้นเช่นเดียวกันดังนั้น
ครับ ครับ
มือใหม่นะครับถ้าแบบรับความเสี่ยงได้น้อยเนี่ยอยากให้ลองนำดูของ stable coin นะครับเหรียญนิ่งๆแล้วก็สามารถที่จะเอาไปฝากเงิน กินดอกเบี้ยได้นะครับหรือว่าถ้าจะเพิ่มหน่อยผมว่า Bitcoin ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจแต่ว่าก็ต้องแบบว่ากระจายความเสี่ยงดีๆนะครับลงที่คุณเสี่ยงได้แล้วก็มีสัดส่วนลงทุนที่แบบเหมาะสมด้วยนะครับ
ครับ แล้วครับต้องศึกษาข้อมูลจริงๆนะฮะมีทั้ง stable coin มีทั้งเหรียญที่ผันผวนเยอะนะครับอย่างที่คุณคิมว่ามานะครับขอบคุณมากครับคุณคิมครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม
ขอบคุณนะครับคุณคิมนะครับจาก Kim Property Life นะครับก็เป็นผู้ที่อยู่ในแวดวงบิตคอยน์มาตั้งแต่ช่วงต้นๆเลย
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วก็ทำให้เราได้มีความรู้ความเข้าใจกันจริงๆก็มีหลายต่อหลายคนนะครับอยากให้ไปฟังกันก่อนว่าแนวคอนเซปต์ในการใช้คริปโตเคอเรนซีแบบนี้ในโลกอนาคตเกิดอะไรขึ้น
อืม ค่ะ
อืม
แล้วเราเห็นด้วยหรือไม่ถ้าเห็นด้วยก็อาจจะร่วมลงทุนไปด้วยแต่ถ้าไม่เห็นด้วยก็ต้องอยู่เฉยๆไว้ก่อนนะ
ใช
ครับ
อ่ย่าไปลงโดยที่เรายังไม่รู้อะไร
อืม
อืม
ไม่รู้อะไรคราวนี้ก็กลายเป็นเหยื่อได้ง่ายๆเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
อืมอย่าคิดว่า
ต้องเข้าใจ
มันจะได้กำไรกลับมาเยอะ
อืม
แล้วจนกระทั่งที่น่ากังวลอย่างที่คุณคิมบอกคือไปกู้มา
ค่ะเงินร้อน
แล้วเอาไปลงทุนเนี่ยอันนี้ยิ่งน่ากลัวนะ
อืม ใช่
ครับ
การลงทุนมีความเสี่ยงไปกู้มานี่เสี่ยงหนักกว่าเลยนะครับ
ค่ะ